สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไทยอุดรนี่ครับได้ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำหอยโข่งครับเมนูเด็ดครับ หอยโข่งมีตัวหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง หน่วยตันๆเลยครับตำหอยโข่งครับ มื้อนี้ได้ผักได้ผักมาอย่างเดียวครับได้ผักบุ้งมาผักบุ้งหน้า ตำหอยโข่งต้องกินกับผักบุ้งครับมันเคยถือกันมื้อนี้มื้อนี้หนึ่งข้าวเหนียวได้ครับซื้อมาครับข้าวเหนียวห่อละห้าบาทน้องพี่น้อง ลูกค้าประจำได้หลาย <laughs> ได้หลายครั้งว่าจะกินเบิดรู้เลย ข้าวเหนียวสิบบาท ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิพลาดคลิปใหม่ๆมาครับวันนี้มาจวดน้ำกัน ตำหอยโข่งอันนี้เฮ็ดกินครั้งแรกครับปกติสิกินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้เอามาตำลองเบิ่ง <coughs> ใส่กับข้าวเหนียวกับผักบุ้งหน้าเฮากะสุดยอดได้กันเลยครับพี่น้อง อืม อันนี้จูบดากบ่ได้คือหอยจูบได้ครับตรงเนี้ยหาแนวอิ่มบ่ โอ้ตันแห้งอ้วนแห้งครับพี่น้อง อืม ส่วนน้ำนัวมันใส่น้ำครับให้ถึก อืม จูบบัวครับพี่น้อง <coughs> บ่ได้ต่อยดากมัน มันกับหน่วยบ่หอยอ้วนครับอ้วนแนงว่ะ ขนาดใส่น้ำมะขามเปียกบักหลายเลยครับน้ำมันหน่อยๆเอง โอ้หน่วยใหญ่แห้งพี่น้อง <coughs> ดึงดากบอกเลยครับ เดี๋ยวจะตัวนะดากไม่ยอมบอก ไม่กินเฮีย แซ่บพี่น้องเลย โอ้ยหน่วยนี้ได้หอดดากมันครับครับ ให้กินกับผักบุ้งแห้งถือกันครับ ครับอยู่ยังไงมันจะเลืออยู่ ถึงดากบ่อยากบอกเลยครับ <coughs> อ้วนแห้ง นัวครับ โอ้จิ้มบวกพี่น้องเลยอ้วนครับ ตำใส่ซุมบักเขือบักเขือเลียนน้อยเขือเคี่ยน้อยแซ่บแซ่บครับ ซุมบักเขือเคี่ยน้อย ตำใส่กับซุมไอ้บักหุ่งแซ่บแซ่บ โอ้เหี่ยสัตว์ดอกพี่น้องเอ้ยใส่ทั้งบักพริกแห้งบักพริกสดเผ็ดคัก อืม อยากพากเลยนัวครับ โอ้ ทั้งเหี่ยทั้งยางตายเผ็ดแห้ง หอยสดๆนี่หวานคัก สุดยอดเลยครับเมนูนี้ <coughs> ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับตำหอยโข่ง จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องก็ติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิพลาดคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ก็แล้วแล้วครับตำหอยโข่งกับผักบุ้งนาบ้านเฮาครับสวัสดีครับ